ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนพบกับนก Wichulada's Garden อีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นซองแบบนี้นะคะ นกจะมารีวิวการสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ออนไลน์นะคะ อันนี้นกสั่งจากใน เพจ Facebook ของเจ้าของเขานะคะ เป็นเมล็ด แอสโต เป็นเมล็ดแอสโตหมวกสังฆราชนะคะ เขาบอกว่า mix นะ มีด่างด้วยนะคะก็ อยากจะแกะให้เพื่อนๆดู ทั้งหมดเนี่ย100เมล็ดนะคะ100เมล็ด เอ๊ะ100เมล็ดหรือเปล่า เดี๋ยวนกขอดูจำนวนก่อนจำไม่ได้เหมือนกัน แกะแบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะเนี่ย ดูสิ แพ็คมาดีมาก มีเพื่อนเพื่อนบางคนที่ถามว่าอยากจะเห็นวิธีการเพาะ โอ้ให้ป้ายมาด้วยนะคะ น่ารักด้วย วิธีการเพาะเมล็ดแคคตัสนะคะ เดี๋ยวนกจะ ลงคลิปให้ดูนะคะ อันนี้คือเราสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์ออนไลน์มานะคะ อันนี้น่าจะเป็นแถมนะคะ เมล็ดตอบู น่ารักนะคะ อันนี้น่าจะเป็นมืออาชีพนะ260เมล็ดค่ะ นกลืมไป เมล็ดละ1บาทนะคะ รวมส่งแล้วก็คือ300บาท นี่เมล็ดแอสโตมิกนะคะ นี่นะคะ260บาท ถึงเราจริงๆนะ ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งแบบนกเดี๋ยวยังไงขอลิงก์นกก็ได้นะคะ จริงๆไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเขามีของแถมมาให้ด้วยเนี่ย เห็นไหม ถูกนะคะ ถือว่าถูก แต่คือเป็น mix ก็คือว่าอาจจะมีหลายหลายอย่าง มีทั้งด่าง มีทั้งไม่ด่าง เพราะว่าแม่พันธุ์ของเขาที่เขาโชว์เนี่ย มีทั้งด่างแล้วก็ทั้งไม่ด่างนะคะ แอสโตหมวกสังฆราชนะ อันนี้เป็นการละลายซับตัวเองนะคะ ต่อไปก็เป็นการละลายซับตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าที่บ้านที่ระยองเขามีงาน เกษตรแฟร์ วันนี้ก็เลย ไป ได้ นี่มา อันนี้เก็บก่อน อันนี้เก็บก่อนนะคะ ได้อะไรมา เดี๋ยวเพื่อนๆดูกัน ไม่ นี่คืออะไร นี่ก็คือ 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 แอสโตไฟตั้มหมวกสังฆราชนะคะ ให้ทายว่ากระถางละเท่าไหร่ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ นกซื้อมา หนึ่ง เดี๋ยวแกะให้เพื่อนดูดีกว่า คือ ออกดอกหมดแล้วแทบทุกต้นนะคะ เพราะว่ายังไงอายุหรือว่าไซส์เขาไซส์อย่างเงี้ยคือต้องออกดอกหมดแล้วแน่ๆเลย เข้าใจว่า เขาน่าจะมีแม่พันธุ์ตัวใหม่แล้ว แล้วเขาก็ โละมาให้เรา เราก็รับ เพราะว่า จะบอกว่าได้ในราคาที่ถูกมากค่ะ ไซส์ขนาดไหน เพื่อนๆจะนึกภาพออกไหม เดี๋ยวนกจะวัดให้ดูเนาะ นกได้มาทั้งหมด 8 ต้นนะคะ เขาขายในราคาต้นละ 150 บาท คือถ้าขายต้นเดียวเขาน่าจะขาย 200 แหละ เพราะว่าเขาบอกนกตอนแรก 200 แล้วนกบอกว่าอ่ะ งั้นเหมาหมดเลย เหมาหมดเลยเขาก็เลยลดให้ ต้นละ 150 นะคะ ได้มา 8 ต้น คือไซส์เนี่ยไล่เลี่ยกันหมดเลยนะ ไซส์ไม่ได้ห่างกันเลยนะคะ แกะอีก เดี๋ยวแกะให้เพื่อนดูว่าเป็นยังไง คือไซส์ไม่ห่างกันเลย 8 ต้นเนี่ย คู่ละ 300 นกว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าเราจะเอามา จิ้ม กับ จิ้มกับ หมายถึงว่าจิ้มเป็นคู่เป็นคู่อะค่ะ จิ้มดอกเป็นคู่เป็นคู่ อันนี้คว่ำละ งาน ก็มีหลายวันอยู่ แต่ว่า ถ้าไปวันแรกๆเราก็จะได้ ดูของเยอะหน่อย หลังๆพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่ค่อยเติมของแล้วค่ะ เพราะขี้เกียจขนเนาะ แต่ก็อาจจะได้ของถูก <laughs> เทคนิคนะคะ ถ้าไปงานต้นไม้นะ ถ้าไปวันหลังๆเนี่ย ถ้าอยากได้ของถูกเนี่ยต้องไปวันหลังๆ แล้วก็ แต่ต้องทำใจว่าไม้ที่เหลืออาจจะเป็นไม้ที่ผ่านมือคนอื่นเลือกมาแล้ว เหลือจากคนอื่นมาแล้ว แล้วก็ถึงมือเรา แต่ว่าจะได้ในราคาถูกนะ เดี๋ยววันสุดท้ายนกจะไปอีก อันนี้ไปวันที่2 วันที่2นี้ก็ได้มาหลายอย่างละ นี่ 8 กระถาง เห็นไหมคะ 8 กระถางคู่ละ300 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 2,200 นกว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย มีภูสวยๆเยอะแยะ เพราะว่ามันเป็นไซส์แม่พันธุ์ มีตุ่มดอกทุกต้นค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ไม่มีตุ่มดอกยังไงก็ต้องมีดอกค่ะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากได้นกแบ่งให้ได้นะคะ เพราะว่าของนกเองก็มี แต่ว่าอันนี้เห็นว่าราคาถูกเราก็เลยเก็บมา แบ่งให้ได้ก็ราคา 150 นั่นแหละ ไม่เอาตังค์ ไม่คิดเพิ่ม ก็ ก็ลิงก์ก็ขอ ID Line มาค่ะ เดี๋ยวให้ ID Line ไปแล้วก็ คิดกันในราคา 150 เนาะไม่คิดเพิ่มอะค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนเพื่อนใน YouTube เป็น FC ใน YouTube กันนะคะ ก็แบ่งๆกันไปเพื่อที่จะได้มี ประสบการณ์นะคะ ในการเพาะเมล็ดหรือว่าในการผสมเกสรนะคะ เดี๋ยววิธีการผสมเกสรเดี๋ยวนกจะลงคลิปใน YouTube อีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้สวยนะ อันนี้สวยเพราะว่าสีพู แต่ถ้าใครจะซื้อไม่ให้นะ <laughs> ถ้าใครจะซื้อยังไม่ให้นะคะ สีพูแต่จะให้สีนี้ 1 2 3 4 ถ้าใครจะซื้อก็ หลังไมค์มาก็ได้ค่ะ คู่ละ300 แต่ต้องออกค่าส่งเองนะ ก็ระบุมาว่าจะส่งให้นกส่งแบบทั้งกระถางหรือว่าส่งแบบ เคาะกระถางไปก็คือล้างรากไปนะคะ ไม่ล้างให้ดีกว่า เคาะกระถาง แล้วก็ล้างรากด้วยก็ได้ แต่งรากให้ด้วยก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ อันนี้ไม่ได้ขายของนะคะ แต่ว่าเอามาแบ่งปันกันนะ แล้วก็ไปงานนี้ก็ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ เดี๋ยวไปหาก่อน หาไม่เจอ ก็ได้ฮาโวเทียมาค่ะ ฮาโวเทีย อุ้ย คว่ำ ตายแล้ว ได้ฮาโวเทียมา นี่ กำยังไม่ได้แกะกระดาษ อันนี้เขาขายในราคา มีกระดาษแปะอยู่นะคะ แป๊บนึงนะคะ หล่นหมดแล้วก้อนหิน คือสุขภาพแข็งแรงดี อ้าว ไม่มีกระดาษแปะ อันนี้ 80 บาทอะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนกจะรีวิวชนิดของฮาโวเทียสายพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการแยกฮาโวเทียกับแคคตัสเนี่ยคนละอย่างกันนะ เมื่อกี้บอกว่าจะวัดให้ดูว่าแต่ละหัวเนี่ยที่ได้มา มันเท่าไหร่ มันกี่เซน ดูค่ะ อันนี้ ดูดิ 8 เซนอะ คือ 8 เซน อันนี้ เท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็ 8 เซน คือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 8 เซน มันเป็นไซส์แม่พันธุ์อะเนาะ เขาคงแบบได้พันธุ์จากต้นพวกนี้มาเยอะแล้วอะเนาะ อย่างที่นกบอกคือ ตอนนี้คือเขาก็อาจจะได้แบบไม้ที่ใหม่กว่า แล้วก็เริ่มให้ดอกเยอะบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะโละรุ่นเก่าไป ก็เราก็เอามาเก็บไว้ได้ไม่เป็นไรราคาไม่แพงมาก ไม่แพงเลยถือว่าไม่แพงโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ รีวิวการสั่งเมล็ดพันธุ์ออนไลน์นะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะ ทำคลิปเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดให้ดูนะคะอันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าสั่งจากที่ไหนเดี๋ยวขอลิงก์มาก็ได้ค่ะ หรือว่าขอหน้าเพจมาก็ได้นะคะโอเคค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ